ไปไหน นาวาไปไหนอะ ตามติดชีวิตนาวา ตามติดและชีวิตนาวี
นาวา
ทำได้ลูก
โซฟาใหม่นะคะน้องก็เลยมาฆ่าเชื้อ
เฮ้ย พ่นแอลกอฮอล์เหรอ
โทรศัพท์มาเนี่ย
เอาโทรศัพท์ก็ฉีดด้วยเหรอ
เซ
เอาฉีด อืมฆ่าเชื้อเหรอ
ห้า
ฆ่าเชื้อเหรอครับ
ฮะเออ
ฆ่าเชื้อครับ
เราทิ้งอยากกันกิน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นนั่นต้องฉีดถังขยะด้วย
กินกินกินตัวใจอ่ะ
อ๋ออาฉีดพ่นเชื้อฆ่าฆ่าเชื้ออ่าครับ ครับอืมแอลกอฮอล์ไม่ใช่แพง แม่ซื้อใหม่แล้วอืมฆ่าให้หมด อืม โอ้ยพอแล้วลูก น้องอาฉีดพ่นพี่กันนะพี่ปากเหม็น อ๋อ
จักรยานนี่
ทำไมนะ อ๋ออ่าอ่า มดโทษดิทำเพื่อเดียว
ขวดใหญ่ด้วยนะ
ทีวีนะมะ
อ่า อ่ะทีวี
มันจะไม่พัง
เอาไปฉีดข้างบ้านข้างในด้วยไปไปฉีดในครัวในบ้านไป
ไอ้ตัวนั้นจะไปไฟ
อ่ะครับ
น้ำ
ครับ
นี่เดี๋ยวจ้า
อืมอืมฉีดรอบโซฟาเลย อืม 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 พอแล้วครับ ปวดหัวจริง อืม อืม